ค่ายรถอึ้งพี่จีนทำได้ไง รถซีดานสุดหรูจับมือกับ Huawei วิ่งไกลกว่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม โลในราคาแค่เนี้ยนะ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่หลายคนพูดถึงกับ MAEXTRO S แปดร้อย จาก Huawei และ JAC ที่กำลังเป็นกระแสแรงสุดๆในจีนตอนนี้ รถไม่ใช่แค่สวยหรูแต่ยังจัดเต็มเทคโนโลยีขั้นสุดในราคาที่หลายคนต้องร้องว้าวทำยอดจองไปได้ทะลุ สามพันหกร้อย คันในอาทิตย์เดียวคลิปที่สุดจะพาไปดูกันว่าเจ้าคันนี้มีอะไรเจ๋ง จะหรูอย่างที่เขาว่าเอาไว้ไหม บอกไว้ก่อนเลยนะว่าค่ายยุโรปต้องมองตาปริบๆกันเลยนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของมิติตัวรถกันก่อนเลย รถหรูระดับนี้ไม่ใช่แค่ความสวย แต่ต้องมาพร้อมตัวรถที่ใหญ่โตโออาเจ้า MAEXTRO S แปดร้อย ตัวรถยาว ห้าจุดสี่แปด เมตร กว้าง สอง เมตร สูง หนึ่งจุดห้าสี่สอง ระยะฐานล้อ ยาว สามจุดสามเจ็ด เมตร ตัวรถยาวกว่า ห้า เมตร ขับในกรุงเทพบ้านเราแม่นี่ท้าทายเอาเรื่องนะครับเนี่ยเมื่อเอามาเทียบกันกับรถซีดานหรูค่ายยุโรปอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เจ็ด พบว่าเจ้า S แปดร้อย จะยาวกว่า แปดจุดเก้า เซน กว้างกว่า ห้า เซน เตี้ยกว่า ศูนย์จุดสอง เซน ระยะฐานล้อยาวกว่าถึง สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร และถ้าเทียบกันกับรถซีดานหรูจากค่ายดาวสามแฉกอย่าง Mercedes-Benz S-Class พบว่าเจ้า MAEXTRO S แปดร้อย ยาวกว่า สิบเก้าจุดหนึ่ง เซน แคบกว่า สิบจุดเก้า เซน เตี้ยกว่า สามจุดเก้า เซน ระยะฐานล้อยาวกว่าถึง สิบห้าจุดสี่ เซนติเมตร ถ้าเทียบด้วยตัวเลขจะเห็นความแตกต่างของขนาดค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเทียบด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบมองไม่ออกเลยนะครับ เอาจริงๆ ชื่อรุ่น S แปดร้อย เนี่ยแค่เห็นก็รู้แล้วว่าน่าจะข้ามไปเทียบชั้นไมบัคกันแน่เลย ระยะฐานล้อก็เกือบเท่าเขาเลยนะนั่น ส่วนช่วงล่างของเจ้าคันนี้ด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหลังแบบ ไฟว์ Link และยังเสริมด้วยโช้คอัพแบบปรับหน่วงได้ที่ปรับการตอบสนองได้แบบ Real Time พร้อมระบบโช้คอัพถุงลม ส่วนขุมพลังเจ้า MAEXTRO S แปดร้อย ไม่ธรรมดาอยู่แล้วมีให้เลือกถึง สอง แบบ แบบแรกกับขุมพลังไฟฟ้าล้วน บี ev มาพร้อมมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อกำลังรวมสูงสุด ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ได้ในเวลาเพียง สี่จุดสาม วินาที top speed สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่เป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี ขนาด เก้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสุด หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน รองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charge สูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จแบตจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง สิบสอง นาทีเท่านั้น อีกขุมพลังคือแบบ erev ที่มีเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเอาไว้ปั่นไฟ ตัวรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ กำลังรวมสูงสุด แปดร้อยหกสิบสี่ ม้า เจ็ดร้อยสิบแปด นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยได้ในเวลาเพียง สี่จุดหก วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจุถังน้ำมัน ห้าสิบ ลิตร ควบคู่กับแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ขนาด หกสิบห้า กิโลวัตต์อาว วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุดถึง สี่ร้อย กิโลเมตร และเมื่อสองระบบทำงานร่วมกันทั้งน้ำมันและไฟฟ้า จะวิ่งได้ไกลสุดถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร ซี แอล ที ซี ยังรองรับ ดี ซี Fast Charge เทียบเท่าระดับ หก ซี ชาร์จแบตจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบจุดห้า นาทีเท่านั้น แม่นี่มันรถ erev จริงไหมเนี่ย ทั้งสองขุมพลังมาพร้อมแบตเตอรี่สถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์ และรองรับการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกหรือ วี ทู แอล สูงสุดถึง หก กิโลวัตต์ หรือ หกพัน วัตต์ แม่สเปคพี่เขาจัดเต็มจริงๆ ก่อนที่เราจะพาไปชมดีไซน์ภายนอกภายในพร้อมรีวิวขับจริงจากต่างประเทศ และราคาที่หลายคนอยากรู้ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานด้วยนะครับ ดีไซน์ภายนอกต้องบอกว่าค่ายรถจีนรุ่นใหม่ไม่ต้องห่วงเลย เจ้า S แปดร้อย มาพร้อมดีไซน์ล้ำสุดๆ ดีไซน์ด้านหน้าขนาดใหญ่กระจังปิดทึบ โดดเด่นด้วยไฟหน้า Adaptive Matrix แอล อี ดี ปรับสูงต่ำได้แบบอัจฉริยะ ตกแต่งไฟลวดลายดวงดาวกาแล็กซี่ทางช้างเผือกระดับจักรวาล และไฟ Daytime Running Light ที่ติดตั้งระบบไฟ Welcome Light ทางด้านหน้าและด้านข้างให้ดูหรูหรา ช่องดักอากาศด้านล่างสีโครเมียม พร้อมไลด้าทุกรุ่นย่อยถัดมาด้านข้างตัวรถมีมือจับประตูแบบซ่อนที่ไม่ธรรมดา มีการลง detail ลวดลายดวงดาวตัดด้วยโครเมียมสีเงิน ประตูแบบไฟฟ้าพร้อมเรดาร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางไม่ต้องกลัวชน ล้ออัลลอยวงโตขนาดใหญ่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย พร้อมยางขนาด สองหกห้าทับสี่สิบ เป็นยางแบบ Silent Tires ที่เน้นเรื่องความเงียบเป็นพิเศษ ส่วนดีไซน์ด้านท้ายลงตัวมองแล้วอลังการด้วย light bar ยาวซ้ายจรดขวา ไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบ พร้อมดีไซน์ดวงดาวกาแล็กซี่มากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดวง ให้ความอลังการพร้อมโลโก้ใหญ่เต็มตา แม่ไม่อยากจะคิดเลยนะ ถ้า แอล อี ดี ขาดไปหนึ่งดวงจะทำยังไงกันเนี่ย ส่วนฝาท้ายเป็นประตูแบบไฟฟ้า พร้อมความจุสัมภาระ สี่ร้อยสามสิบแปดถึงสี่ร้อยสี่สิบห้า ลิตรขึ้นกับรุ่นย่อย พอเจ้าของเดินมาใกล้ตัวรถ ประตูก็จะเปิดให้อัตโนมัติเหมือนมีพนักงานต้อนรับตลอดเวลา เข้ามาข้างในก็จะพบกับดีไซน์ที่ตะลึง พบถึงความหรูหรา มีพวงมาลัยสามก้านหุ้มในหนังแท้แบบมัลติฟังก์ชัน ใช้กล้องแทนกระจกมองข้าง หน้าจอขนาดใหญ่ สาม จอแบบพาโนรามา มีทั้งจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว จอกลางแบบสัมผัส สิบห้าจุดหก นิ้ว และจอฝั่งผู้โดยสารขนาด สิบหก นิ้ว และยังมีจอ เอ อาร์ Head Up Display ขนาดใหญ่ถึง เจ็ดสิบหก นิ้ว ใหญ่กว่าทีวีที่บ้านอีกนะ ตรงกลางมาพร้อมช่องแอร์แบบไฟฟ้าพร้อมระบบกรองอากาศ มีช่องชาร์จไร้สาย สอง ช่อง ห้าสิบ วัตต์ พร้อมปุ่มปรับระดับเสียงฝังด้วยโลโก้แบบคริสตัล เบาะทุกที่นั่งหุ้มด้วยหนังละเอียดเนื้อดี full grain กึ่งอะนิลีน ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า สิบแปด ทิศทาง คนนั่งปรับได้ สิบสี่ ทิศทาง พร้อมฟังก์ชันจัดเต็ม ทั้งระบบเป่าลมเย็นอุ่นร้อนระบบนวดจดจำตำแหน่งพร้อมที่พักขา ไฮไลท์อยู่ที่นั่งด้านหลังเป็นแบบ Zero Gravity ตัวเบาะหนาถึง สิบสี่ ชั้นให้ feeling นั่งเหมือนปุยเมฆ พร้อมปรับไฟฟ้าได้ ยี่สิบ ทิศทาง ส่วนในรุ่น ห้า ที่นั่งปรับไฟฟ้าได้ สิบหก ทิศทาง เบาะหลังปรับเอนได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้า องศา พร้อมระบบ Active Safe เมื่อตรวจจับการเกิดอุบัติเหตุ เบาะจะปรับให้อยู่ในสภาพปกติอัตโนมัติ เบาะทำความร้อนได้ครบทุกจุด ทั้งเบาะนั่งที่วางแขนที่พักขา พร้อมระบบนวดหน้า ยี่สิบ จุด ด้านข้างมีจอขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว สามารถถอดออกมาใช้ควบคุมระบบต่างๆของรถได้ เช่นระบบไฟ เสียง ม่านไฟฟ้า รวมถึงจอความบันเทิงขนาดใหญ่ถึง สี่สิบ นิ้ว ที่เลื่อนลงมาเป็น partition เพิ่มความเป็นส่วนตัว แค่เอาโทรศัพท์มาแตะข้างๆ ก็ใช้หนังขึ้นจอได้เลย และยังมาพร้อมลำโพง สี่สิบสาม ตำแหน่ง และระบบตัดเสียงรบกวนเสมือนยกโรงหนังมาไว้ในรถ และไฟ Ambient Light ถึง สิบหกจุดแปด ล้านสี นั่งปรับทุกวันให้ไม่ซ้ำกันไปเลย เท่านั้นยังไม่พอที่วางแขนตรงกลางยังมีตู้เย็นไว้แช่เครื่องดื่มได้ พร้อมระบบไฟ Active สิบสาม จุด ที่จะตรวจจับการเปิดช่องเก็บของและจะสว่างให้โดยอัตโนมัติ มาพร้อมกระจก Privacy Glass แบบล้ำไม่เหมือนใคร มีความทึบมากถึง เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้านบนมาพร้อมหลังคาพาโนรามิกแบบ สอง ชั้น พร้อมม่านไฟฟ้าและไฟดวงดาวให้ feeling เหมือนนั่งอยู่ในรถหรู Rolls Royce ระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่ของเจ้า MAEXTRO S แปดร้อย ตัวรถใช้โครงสร้างความปลอดภัย Tsuit ที่ออกแบบมาให้แข็งแรงน้ำหนักเบา ใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูงถึง สองพัน เมกะปาสคาล คานหลังคาด้านข้างทนทานต่อแรงกดได้สูงสุดถึง สิบหก ตัน เป็นการยืนยันถึงมาตรฐานความปลอดภัยและความทนทานที่เหนือกว่ารถทั่วไป ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จัดเต็มมาพร้อมเซ็นเซอร์ภายนอกตัวรถถึง สามสิบสอง ตัว ไลด้า หนึ่ง ตัว ระบบ Angel Seat ระบบการรับรู้ภาพ สาม มิติรอบทิศ คาดการณ์การชนล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ และระบบช่วยเหลือการขับขี่สำคัญสำคัญแบบไม่มีกั๊ก ทั้ง เอ บี เอส เอ บี ดี เอส เอส เอ บี ที ซี อี เอส พี เอช บี เอ ซี เอช เอส เอ เอส ดี ซี บี เอส เอ็ม แอล โอ ซี พี จี เอ อี บี เอฟ ซี ที เอฟ ซี ที บี แอล เอ อี บี แอล เค ที เอส อาร์ ที แอล อาร์ อาร์ ซี ที เอ อาร์ ซี ที บี แอล ดี ดับเบิลยู แอล ดี พี เอส เอ แอล เค ที พี เอ็ม เอส ถุงลมรอบคัน สิบสาม ตำแหน่ง กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และจุดยึดเบาะ Baby ISOFIX เออถ้าให้มามากกว่านี้ก็ไม่ต้องขับเองแล้วล่ะครับเนี่ย สเปคจัดเต็มแบบนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าขับจริงนั่งจริงจะเป็นยังไง เราเลยขอพาทุกคนไปดูรีวิวจากสื่อต่างประเทศช่องคาคลับว่าจะให้ feeling ดีเกินราคาไหม เริ่มกันที่ความรู้สึกแรกในการขับเจ้า S แปดร้อย รุ่นไฟฟ้าล้วน ตามสไตล์เลยได้ความนิ่งเงียบที่เน้นความเงียบสบาย และให้ feeling การขับขี่ที่พรีเมียมสุดๆ คนนั่งก็ฟินๆ ตัวรถมีแป้นคันเร่งตอบสนองเร็วทันใจพวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีให้ feeling การขับขี่ที่ค่อนข้างสบายเรื่องของความแรงเรียกได้ว่าเข็มขัดยาวเกินคาดกันเลย ตัวรถพุ่งออกไปแบบไม่ตื้อ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเจ้า S แปดร้อย ที่น้ำหนักเกือบ สาม ตันนั้นจะอืดไม่มีกำลัง ในส่วนของแป้นเบรกมีความน่าตกใจกลัวว่าจะเบรกไม่อยู่เหมือนกัน เพราะต้องใช้ระยะในการเหยียบลงไปค่อนข้างลึกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวรถถึงจะเริ่มชะลอความเร็ว แต่จริงๆนั้นเบรกเอาอยู่ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นเพราะการ setting ที่อยากให้คนนั่งหลังรู้สึกสบายมากที่สุด ลดอาการเวียนหัว ลดอาการเมารถ ซึ่งเป็นอาการที่รถไฟฟ้าหลายๆรุ่นก็เป็น ในการขับเจ้า S แปดร้อย ช่วงแรกคนขับอาจจะต้องปรับตัวกันนิดหนึ่งเอาจริงๆ ถ้าขับเจ้าคันนี้ในเมืองค่อนข้างสบายเลยแหละ ไม่ค่อยมีอาการเวียนหัว และมาพูดถึงเรื่องของโหมดการขับขี่กันบ้าง มีให้เลือกได้หลายโหมด อย่างโหมดแรกคือโหมด Comfort ให้ความรู้สึกเหมือนได้ขับ Benz S-Class ช่วงล่างมีความนุ่มนวลชวนฝัน ให้ความสบายทั้งคนขับคนนั่ง โดยเฉพาะคนด้านหลังน่าจะยิ่งสบายขึ้นไปอีก ช่วงล่างเป็นแบบถุงลมสามารถปรับได้อัตโนมัติตามสภาพถนนตลอดเวลา ทำให้ feeling การนั่งในรถคันนี้ดีเกินคาดไปอีกต่อมาคือโหมดสปอร์ตให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่บน บี เอ็ม Series เจ็ด ช่วงล่างจะแข็งขึ้นชัดเจน รู้สึกถึงพื้นถนนเข้ามาในตัวรถได้มากกว่า โหมดนี้อาจจะไม่ถูกใจคนนั่งสักเท่าไหร่ แต่คนขับจะรู้สึกสนุกมากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วโหมดที่ว้าวที่สุดคือโหมดพิเศษของเจ้า S แปดร้อย ที่ปรับแต่งมาจากโรงงานโดยเฉพาะ เป็นโหมดที่เซ็ตช่วงล่างมาได้กลมกล่อมติดไปทั้งนุ่มนิดนึง ไม่ว่าจะนั่งในตำแหน่งไหนก็สบายสุดๆไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือระบบเลี้ยวล้อหลังที่ช่วยให้การขับรถที่มีความยาวเกิน ห้า เมตรคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลับรถหรือเปลี่ยนเลนก็ทำได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น และเราขอพาทุกคนมาดู feeling นั่งหลังกันบ้าง จากรีวิวช่อง Cars ศูนย์หนึ่ง สิ่งแรกที่คนรีวิวรู้สึกได้เลยคือความเงียบเชียบของตัวรถ และบริเวณเสา C ท้ายรถวางตำแหน่งออกมาได้ดี ไม่ทึบไม่บดบังสายตา ยังได้ feeling ความเป็นส่วนตัวอยู่ด้วย ลองเอามือเคาะๆดูแล้วเหมือนจะแข็งแรงมากด้วยนะ แม้ว่าด้านท้ายจะดีไซน์แบบลาดลงมาคูเป้เบาๆ แต่ไม่รู้สึกถึงความแคบหรือความอึดอัด กลับกันตัวรถยังให้ความรู้สึกโปร่งโล่งพอสมควร เรื่องการเก็บอาการของช่วงล่างที่นั่งด้านหลังนั้นยังให้ความรู้สึกถึงพื้นถนนอยู่บ้าง แต่ก็น้อยมากๆเมื่อเทียบกับรถทั่วไป เบาะนั่งทำออกมาได้ดี เนื้อสัมผัสนุ่มมีความกว้าง support ทุกส่วนด้านหลังได้สบายๆ นั่งนานๆก็ไม่ค่อยเมื่อย ระบบนวดดีกว่าที่คิดไว้ โดนแทบจะทุกส่วนบนแผ่นหลัง พร้อมระบบนวดแบบอุ่นร้อนให้ความผ่อนคลายในการนั่งได้ดีเยี่ยมด้วยรวมแล้วเจ้า MAEXTRO S แปดร้อย คันนี้ เน้นความสบายในการนั่งเป็นหลัก ออกแบบมาได้สมบูรณ์ พละกำลังนั้นก็เหลือๆ แถมยังมีรุ่นขุมพลัง erev ที่วิ่งได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องกลัวแบตหมดระหว่างทางอีกด้วย ในจีนเปิดขาย MAEXTRO S แปดร้อย ที่ราคา เจ็ดแสนแปดพัน ถึง หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นแปดพัน หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่น ถึง สี่ล้านเจ็ดแสน บาท หากลองเทียบกันกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เจ็ด ที่จีน ที่ไทยราคาแพงกว่าประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์หากนำสัดส่วนเดียวกันมาคาดการราคาถ้าเจ้า MAEXTRO S แปดร้อย ได้ขายในไทย คาดว่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านห้าแสน ถึง เจ็ดล้านบาท ซึ่งถือว่ามหาโหดอยู่พอสมควร แต่ถ้าเทียบกันกับรถจีนไซส์ใกล้เคียงกันอย่าง บี วาย ดี อย่างว่าง ยู เจ็ด ที่จีนมีราคาระดับ สาม ล้านปลายๆไม่รวมภาษีหากนำเข้ามาขายที่ไทย แต่ค่าตัว S แปดร้อย คันนี้แลกมากับเทคโนโลยีสุดล้ำและความหรูหราอลังการเทียบเท่า Rolls-Royce Spectre ที่ขายในไทยราคาหลากหลาย สิบ ล้านบาท ก็ถือว่าคุ้มค่าไม่เบาอยู่เหมือนกันจากที่เล่ามาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าปัจจุบันค่ายรถจีนไม่ได้แข่งกันขายรถราคาถูกอีกต่อไป แต่กลับเริ่มไปเจาะตลาดกลุ่มรถ luxury ทำให้ท่านประธานบริษัทเริ่มคิดหนักว่าจะซื้อคันไหนดี ส่วนเจ้า MAEXTRO S แปดร้อย คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองสุดๆ ตัวรถโดดเด่นทั้งเรื่องของดีไซน์และออปชั่นแบบอลังการ สมรรถนะตัวรถก็โหดไม่เบาเลยทีเดียว ส่วนคนไทยก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีโอกาสเห็นเจ้าคันนี้เข้ามาขายในบ้านเราไหม และถ้าเข้ามาจริงๆจะขายที่ราคาเท่าไหร่ แล้วคุณผู้ชมนะครับ คิดยังไงกับเจ้า MAEXTRO S แปดร้อย อยากจับจองเป็นเจ้าของกันไหม เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ